แห่เป็นห่วงใหม่ ดาวิกา เปิดภาพเข็มเจาะคาแขน ล่าสุดเธอก็ได้เคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตประจำวันผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่พบว่าเธอนอนอยู่บนเตียงคนไข้มีเข็มเจาะที่แขน เนื่องจากพักผ่อนน้อย พร้อมทั้งระบุข้อความห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ ต่อมาได้มีการโพสต์ข้อความจากกลุ่มแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจเธอจำนวนมาก โดยเธอเผยว่ารักรักรักขอบคุณทานตะวันทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ฉีดยาเรียบร้อยแล้ว ทั้งยาฆ่าเชื้อ ทั้งยาแก้ปวด ได้รับยามากินต่อที่บ้านอีกหนึ่งอาทิตย์สู้ๆ ปีแห่งความสุขภาพจริงๆด้วย และได้มีการโพสต์ภาพตัวเองขณะนอนอยู่บนเตียงของคนไข้ ระบุข้อความอยู่นิ่งๆไปเลยจ้ะ อย่างไรก็ตามทางทีมงาน ขอเป็นกำลังใจให้ใหม่หายป่วยไวๆนะคะ